บนเส้นทางชีวิตเกิดมาจากโคลนตม โผล่พ้นกิเลสทับถมจวบจนได้โตพ้นน้ำ กว่าจะถึงวันกลีบแตกมา กว่าดอกบัวจะได้เบ่งบาน ทุกๆอย่างล้วนขึ้นอยู่กับกาลเวลา และชีวิตของคนหนึ่งคนที่ได้เกิดมา ต้องสั่งสมบุญญาบารมีมาสักแค่ไหน เกิดมาแล้วอย่าได้มัวหลง ให้กิเลสครอบงำในใจ ใจจิตทำดีต่อเนื่องเอาไว้ตลอดกาล สุดท้ายคนเราเกิดมาเพื่ออะไร สุดท้ายคนเราตายไปแล้วไปไหน ไม่ต้องตอบคำถามใครๆตอบแค่ใจตนนั้นเป็นพอ จะกำหนดชีวิตเราเนาะดีพอไว้อย่างไร